3, 2, 1.
การตั้งรับที่เกิดจากการเล่นงานลำตัวนะครับ จะมี 2 ลักษณะนะครับ อย่างเช่น 1 เน้นเรื่องของความพลิ้วไหว ซึ่งจะเหมาะมากสำหรับคนที่ตัวเล็กหรือเสียเปรียบตามธรรมชาติหรือมือใหม่ แต่สำหรับคนที่มีทักษะในระดับหนึ่งแล้ว หรือมีความพร้อมทางด้านร่างกายนะครับ ก็จะเพิ่มในเรื่องของความดุดันนะครับ ในการนำทักษะไปใช้ แต่การตั้งรับในลักษณะที่มีความดุดันนะครับ จะเจ็บทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเอาทักษะตรงส่วนนี้ไปใช้จะต้องมีความเข้าใจที่ดี ในเทคนิคนี้นะครับ จะเน้นในเรื่องของการแทงเข่าเฉียงที่เน้นในเรื่องของนะครับ การแทงเข่าเฉียงเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหลักเสียสมดุล และสังเกตดูว่าทุกครั้งที่เรามีการแทงเข่าเฉียงเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเล่นงานลำตัวนะครับ จะมีการ์ดนะครับส่วนหัวป้องกันไว้เสมอเพื่อให้เราสามารถที่จะต่อสู้ระยะประชิดได้ทันทีเมื่อเราวางขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแทงเข่าเฉียงในลักษณะนี้นะครับ คนตั้งรับจะไม่เจ็บตัว คนที่เตะมาก็จะหงายท้อง คนที่ตั้งรับก็สามารถต่อสู้ระยะประชิดได้ทันทีเมื่อแทงเข่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูครับ การแทงเข่าเฉียงลักษณะนี้เหมาะมากทั้งมือใหม่แล้วก็มือโปรครับ การใช้สามารถทำได้ทั้งการแทงเข่าจากขาหลัง และการแทงเข่าจากขาหน้านะครับ ซึ่งการต่อสู้ในลักษณะการรุมเนี่ยจะเหมาะมากกับการใช้ลักษณะนี้
จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้นะคมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติกนะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ส่วนที่มันเปราะบางดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับ ก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยวสำหรับตอกนะเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีแล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับ นิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามา หัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับ การจับของคารัมบิขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับ ตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้